สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา อ่าขยายพันธุ์บัวดินด้วยการเพาะเม็ดนะคะเพื่อนๆ สำหรับบัวดินนะคะ มันก็ จะมีหลาย สีนะคะเพื่อนๆ คือบางชนิดเราก็อ่าสามารถเก็บเมล็ดเขาได้ แล้วก็บางชนิดคือก็ ก็เขาจะไม่มีเม็ดมาให้นะคะ อย่างตัวเนี้ยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็น จินดานะคะ ตัวนี้เวลาที่เขาออกดอกมาแล้วเขาโรยอะค่ะ เขาจะไม่ให้เม็ดเรานะคะเพื่อนๆ เวลาเราขยายพันธุ์บัวดินสีเนี้ยค่ะ เราก็ขยายโดยการ อ่าใช้หัวนะคะ ใช้หัวไปขยายต่อค่ะเพื่อนๆ เราจะไม่ได้เม็ดจากเขานะคะเนี่ยค่ะ เวลาที่ เขาเป็นดอกมาแล้วเขาโรยอะค่ะเพื่อนๆ อ่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่มีเมล็ดมาให้เราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเพื่อนๆ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหลืองขมิ้นนะคะเพื่อนๆ เหลืองขมิ้นจะเป็นอ่าสายพันธุ์ที่ ให้เมล็ดกับเรานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาจะมีสีเหลืองเข้มนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือเวลาที่เขาออกดอกมาค่ะ เขาก็จะมีเมล็ดให้เราเก็บทุกช่อเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่ฝนตกนะคะเพื่อนๆ ดอกบัวดินเขาก็ จะพร้อมหน้าพร้อมตากันเบ่งบานนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะของ เมล็ดของอ่าเหลืองขมิ้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เมล็ดที่เราสามารถอ่าเก็บไปเพาะได้เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ดึงเข้ามาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คือแต่ละรอบที่เขาออกอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่เขาพร้อมอ่าออกดอกตลอดแล้วนะคะ เวลาที่ฝนตกมาเขาก็จะมีดอกให้เราทุกหัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี ก่อนที่เขาจะบานนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเป็นอย่างแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอดอกเขาโรยแล้วค่ะ เขาก็จะมีนะคะเพื่อนๆ แตะขึ้นมาแล้วเขาก็จะค่อยๆโตนะคะ พอโตมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จนกระทั่งอ่าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราถึงสามารถเก็บทำพันธุ์ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูที่เราเพาะไว้นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เมล็ดดอกบัวดินนะคะ ที่เราได้โรยไปประมาณเดือนนึงนะคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดูนะคะ ต้นเขาจะคล้ายต้นหอมเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้เราโรยได้ประมาณเดือนนึงนะคะ เราก็เก็บเมล็ดที่ อ่า เมื่อกี้ค่ะ ที่เอาให้เพื่อนๆดูเนาะ แล้วก็นำมาโรยใส่ ภาชนะหรือว่า ใส่กระถางหรือว่าลงแปลงก็ได้นะคะ แล้วแต่พื้นที่เราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่านไปเดือนนึงเขาก็ จะมีต้นประมาณนี้แล้วนะคะ เราต้องรอให้เขาอ่า หัวใหญ่จนถึงเหมือน เขาต้นบัตรนะคะเพื่อนๆ เราถึงจะสามารถถอนเขาลงปลูก ถอนเขาไปขยายต่อได้นะคะ สำหรับการอ่า ปลูกโดยเพาะเมล็ดนะคะ คือเขาก็จะให้ดอกช้ากว่าเราแยกหัวนะคะสำหรับบัวดินเนาะ แต่ว่า อ่าการเพาะเมล็ดเนี่ยค่ะ เขาก็จะได้ปริมาณที่เยอะกว่ากว่านะคะ ถ้าเราไม่รีบร้อนก็คือ เพาะจากเมล็ดอะเราจะได้จำนวนเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับตัวนี้ก็ จะเป็นจินดาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาแทงขึ้นมา ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ